ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม FC Mobile มาเดี๋ยววันนี้ผมแล้วก็เล่นมานานแล้วล่ะ เพิ่งเลเวล20เอง มาอันนี้คือทีมของผม เงินเดอะแบกก็ ไม่มีหรอกไม่มีใครเป็นเดอะแบกหรอกโอเคไปกันเลย เราจะมา เล่นจนกว่า จะเบื่อ จนกว่าจะเบื่อ เล่น20ชั่วโมง ก็ยังได้ถ้าไม่เบื่อ หนาว มา ดีเดย์ ค่ะ ทุกคนมีวิธีแบบ ให้อันนั้นไหม อะไรวะเขาเรียกว่า อ๋อ ให้โอหาทีมเพิ่มอ่ะ มีทริคไหม มาเลย ผมปิดเสียงอยู่นะ นี่คือคลิปแรกที่ นี่ก็คือคลิปที่ จะเปิดมาอย่างนั้นนะครับ โดนตัดบอล เรียนเชิงมาหน่อย1ที2ที3ที โดนจิ้ม เดี๋ยวปรับก่อนนะ ตอนนี้ยังปรับยังไม่ได้ เสียบสวยแมคอน ตอนแรกนึกว่าบอลนี่ ไปเคลียร์ทำไม กดจ่ายแต่ไม่เคลียร์โห อ๋อชอริยอ อ๋อ เอามันจะแค่ปีอ่อนโยมแฝด เอาบรูฟ้าอยู่สุนตีนเอาบรู บ้านทุกคนเป็นยังไงบ้างแผ่นดินไหวกันไหม บ้านผมอะแผ่นดินไหวบ้านโยกเลย คว้างไป งูเกงกองดำนี่เสียบทีบอล ไปบนฟ้าเลย สวยแมคอนลูกช้าไปหน่อย แต่ก็ยังได้อยู่ สวยโจนาธานทาถู เริ่มกดเอือ ลืมกดให้มันออกมาเลยยิงได้ไปเลย แล้วทำไมน้อยมันไม่ออกมาตั้งแต่แรกวะ ลืมเปลี่ยน นี่โมดิต ลืมเปลี่ยนโมดิต ลืมเปลี่ยนโมดิต เปิดมุม โอ้ยคมเกิน เอาแอคอีกเอาได้มึงเจอ เดี๋ยวมึงเจอ มึงเจอกู อันนี้แค่อ่อนให้ มึงเจอ เร็วๆเถอะ ยิงละ มาดิ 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 โกเบล มาเฮ้ย นี่โดนบอลตัด ฟับ ทำไรอ่ะโอ้ย มาดิ นี่มึงโดนโดนโดน ดู ซ้ายคมคมโกเบลเลย ฮ่า ฮ่าเซฟยังไม่ได้ เอเซโมโตอีเคเว แค่นี้แหละเดี๋ยวติด ซิคิลิต ฮะ เก็บตัดบอลได้แล้วนึกว่าจะตัดได้ งูกินกองดำสวบ เคลียร์ ปาบมง ไปเลย อุดมัน อุ้ยแหลก ฝั่งนู้นน่ะ มา มา เร็วเหรอ เร็วเหรอ ไมคอนเร็วกว่า ไมคอนเร็วกว่า มาดิ เขาสวย น้อยง่ายมึงเสียไม่ได้ มึงเสียแต่ลูกยากๆ เปิดมาดิ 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 อุ้ย ไม่กล้า นี่ โดน โดน โดนแล้ว โดน โดนจิ้ม โดน ไป ยังไม่หมด ถ้าลูกที่เมื่อกี้เข้านะ จะแอคเลยอะ กดรัวๆ มา เล่นประมาณ 3 ตาค่ะ มาในตาที่ 2 มา ที่ไทยวัสดุ 109 108 106 ดูของเราดิ เมบัปเป้ โห ทุกคนคิดว่าผมจะชนะได้ไหม ถ้าคิดว่าผมชนะได้ บอกมาเลย ผมได้ยินอยู่แล้ว สิ่งที่ทุกคนบอกอะ นากาตะ กวาดิโอ ไปดิ โมดิ รอดจาก โอ้ โดนแต่บอล อะไรอะ โอ้ โดนแต่บอล อะไรวะ มาดิ นาตากะ นาตากะ ตากะเหรอ แล้วมันไม่อย่างนั้นวะ โอ้ ไป สวย ปฏิกิริยาร้อยล้านพันล้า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 น เสียบอะไรอะ กดค้าง อีกแล้ว โอ้ย เอาเหล็ก แหลกเฉย199มาแล้วมาแล้ว ว้า มาดิ ไปไหนก็ได้ ชิป ชิปให้ถึงตีนดีมาโก้มาดิ เออร์ลิงฮาลันด์ ใจไปให้เดมเบเล่สเตโอ ทำไมล้มเองวะเอ้ย รับสิโอ้ยมันได้เปิดมุมเลยเห็นไหม เพื่อ ตีลังกาเพื่อ เอาด่ากูเอา ได้ฟรีคิกสองรอบยิงไม่เข้า power shot จ่อๆก็เลยคาน กดดันนะดิ เกงกองดำ เออร์ลิงฮาลัน เออ power shot นอนอ เว้ย เอ้ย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 โอ้ โอ้โมลุตา เล่นเชนหนึ่งทีแล้วก้อย power shot แบบนอนนอนอนนอครับนอนนอน นากาตะ มึงส่งเอ็ม เป้วิ่งเหรอ ส่งเป้วิ่งเหรอ ทำไมชอบแพ้คนที่ OVR น้อยๆวะ มาดิ เคลียร์ ฮาซาวิ่งไปเลย ไม่ต้องกลัว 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 แล้วคราวนี้ก็ลืมเปลี่ยนอีกแล้ว นี่นี่นี่โดน วิ่ง ท่าแบบปันๆขอท่าแบบปันๆหน่อย โง่ แอคจ้า แอคจ้าเลยฮะ เสียบเลย มาดิ เปลี่ยนไปปากก่อน สีดานี่แหละ กดผิดกดผิด มาตาสุดท้าย มา103 106 105นักเห็นบุกมาหรอ ทำไมบุกมันกากกว่าเราอะแต่ทำไมกองกลางมึงโคตรเก่งเลยฮ่า เออ ฮ่า รีบรีบ อ๋อ อ๋อทำไม บุกมันแค่ ทำไมบุกแค่103มีเมสซี่ มันอาจจะน้อยก็ได้ ไม่ไปรู้ ก็ยังไม่รู้เลยเนี่ย เฮ้ ฮ่า ไปเลยฮาร่า แม่ล่ะทำอะไรมึงเนี่ย โคโบบ้า ประกบยังไงให้ไม่รอดดากวะ น้ำหน้าเว้ย หรือฟาว ฮะ แล้วแม่งโดนใบ นึกว่ามี ตัวอยู่ ตอกแล้วแทง แล้ว fake shot นี่ fake shot นี่โดน ใจไปให้ฮารัน ลันฮา โซบ็อกลา ก็แน่บักโซบ็อกลาย โอ้โหล้ำไร ล้ำไรจาโนมง อุดมันเมเกเล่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  งูเกงกองดำ โอ้แล้วมึงจะปล่อยไปทำไมวะโอ้กวาดิโอ ป้าบ ไปมั่วมั่วมั่ว กวาดิโอแม่งวิ่งมากูจะจ่ายให้กวาดิโออยู่ละแม่ง ไม่รับ ถามหน่อยแม่ดิจะจ่ายให้ฮาแลนด์แล้วกวาดิโอ ขึ้นมา ทำไม ขึ้นมาทำไม ขึ้นมาไม่ขึ้น ขึ้นมาทำไมก่อน โซบ็อกไลน์เลย เจอแน่โซบ็อกไลน์ แข็งจริงไหมเนี่ยโอ้ย ไหนบอกว่าร่างกายแข็งแกร่งวะ มันตอกไม่ผ่าน
ฝั่งหนึ่งก็ร้องห่มร้องไห้เสียอกเสียใจฝั่งหนึ่งก็บอกผมไม่เคยโดนด่าในชีวิตมาขนาดนี้เลยผมก็โดนด่า
เอากินวิทย์ ตีนน้องไปเลยนะขาอย่างนี้
ไม่ไหวแล้วเพราะเมียผมเนี่ยตั้งครรภ์ผัวเงี้ยโดนด่าทีแล้วเข้าโรงพยาบาลผมก็คุยกับลูกคนท้องอีก
ขา
บอกไม่ไหวจริงๆวันนี้พร้อมเผชิญหน้าซึ่งตอนก่อนหน้านี้เรามีการถามเลยนะคำพูดไม่อยากเจอไม่อยากคุย แต่วันนี้ด้วยสถานการณ์นะเราต้องเจอนะคุณผู้ชมครับวันนี้นะพูดคุยให้รู้ดำรู้ดีกันไปเลยว่า
เจอแน่
กันแน่นะครับแล้วก็เพจเองเนี่ยนะฮะซึ่งเป็นเพจหลายๆเพจผมเองก็รู้จักหลายๆเพจนะ
เอาเสาอ่ะ
คุณผู้ชมเชื่อไหม มันก็เป็นสองชั้นที่เพจเหล่านี้ตีกันเองนะ คนนึงก็ยืนข้างเอจิราคนนึงก็ยืนข้างทนายเก่งคนนึงก็โอ้ยมันเอาแบบนี้เลยนะฮะวันนี้ครับพูดคุยกับเอจิรา
เอาไงแล้ว เสาไหม
นี่ นี่นี่
นะครับเป็นแฟนของเอจิราและก็หลายท่านนะครับทนายก็
ถึงเรื่องใหม่ก็คล่อง
พลาดนะ
เหมือนเมื่อน้ำไม่ถึงว่ากูใช้ได้แล้วจะหมายเองก็หมายเอง หมายน้าหรอแต่ไม่ถึงว่ากูใช้ได้แล้ว
นะครับแน่นอนครับทนายวิษณุนะฮะก็คือ
โอเค บ๊ายบาย เจอกันเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย